มีมุมมองกับกลยุทธ์ของทาง strategy ยังไงคะ มันเสี่ยงไหม มันจะมีผลเป็นความเสี่ยงของ Bitcoin ของตลาดในรอบนี้หรือเปล่าคะ
ตอบได้เลยสั้นๆว่าผมว่าเสี่ยงเนอะสำหรับตัว strategy เองหรือว่า MicroStrategy เดิมเนี่ยนะครับกลยุทธ์ของเขาคือเน้นซื้อแล้วก็ถือ มันเหมือนมันมันไม่ใช่ธุรกิจอะมันเป็นการไปซื้อลงทุนมันมันมีความเสี่ยงสูงอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดมันมีการถอดออกไปจริงอันนี้มันอาจจะทำให้ fund flow อะไรต่างๆที่อยู่ใน Bitcoin เนี่ยอาจจะหายไปได้นี่ก็เป็นความเสี่ยง เทียบกันระหว่างถ้าจะเลือกจะลงทุนใน Bitcoin กับเลือก strategy เนี่ยเป็นผมผมเลือก Bitcoin ไปเลยมันมันตรงๆไปเลยดีกว่าไม่ต้องมาแบบมีมีคนมารับอีกทีหนึ่งนะครับผมมองว่าอันนี้มันอาจจะถ้าดูจาก price performance อะไรที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่สูงกว่าด้วย
แล้วเกิดมีประเด็นเรื่องของการถูกถอดออกจาก Index นะคะ เม็ดเงินที่เป็นเม็ดเงินสถาบันก็อาจจะต้องไหลออกเห็นตัวของทาง เจ พี Morgan บอกว่าอาจจะเกิดขึ้นได้เป็นหลักหมื่นล้าน
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในภาพรวมทั่วโลก Central Bank หลักๆเองเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่มีการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเรามองในวงกลมเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้สินทรัพย์ต่างๆก็จะหมุนกันขึ้นนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้มันก็จะมาที่ทางพวกสินทรัพย์ดิจิทัล
โลกการลงทุนกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เคย คำถามคือนักลงทุนจะอยู่รอดและชนะตลาดได้อย่างไร ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้ง มาหาคำตอบในงาน Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน ประเด็นที่มีความสนใจอยู่ตอนนี้ค่ะ ดร.คะ คือการเข้ามาของ player ใหญ่ที่ทำให้ตลาดดูผ่าน Milestone ได้รับการยอมรับมากขึ้นอย่าง อี ที เอฟ อย่างการยอมรับของรัฐ แล้วก็ภาคของเอกชนนะคะ ก็ถูกมองว่ามันอาจจะมีจุดที่เป็นจุดเสี่ยงบางจุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางกลุ่มหรือว่าบางองค์กรก็มีการเข้ามาถือ Bitcoin โดยที่มี strategy ที่ซับซ้อนนะคะ อย่างเช่น MicroStrategy นะคะ หรือว่าตอนนี้ชื่อเขาคือ Strategy ของคุณ Michael Saylor นะคะ ที่มีการเก็บ Bitcoin สูงมากนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะเป็นเอกชนที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลกแล้วประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะคะ ซึ่งประเด็นเรื่องของ strategy เนี่ยก็มีคำถามอยู่ว่ากลยุทธ์ในการถือ Bitcoin ของเขาเสี่ยงไหม เขากู้เงินมานะคะ ระดมทุนมาเพื่อซื้อ Bitcoin ราคา Bitcoin ผันผวน หุ้นเขาจะผันผวนไปด้วยหรือเปล่า แล้วการวางแผนการซื้อขายที่ซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย มันจะกระทบกับทั้งภาพของตลาดคริปโตเคอเรนซีกระทบกับ Bitcoin แล้วก็กระทบกับตัวธุรกิจของเขาด้วยหรือเปล่าในฐานะที่เป็นหุ้นหุ้นหนึ่งของตลาดนะคะ ดร.เอิร์ธมีมุมมองกับกลยุทธ์ของทาง strategy ยังไงคะ มันเสี่ยงไหม มันจะมีผลเป็นความเสี่ยงของ Bitcoin ของตลาดในรอบนี้หรือเปล่าคะ
ตอบได้เลยสั้นๆว่าผมว่าเสี่ยงเนอะสำหรับตัว strategy เองหรือว่า MicroStrategy เดิมเนี่ยนะครับเพราะว่า คือคือผมมักจะเทียบอย่างนี้คือสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ไม่รู้จักนะก็คือตัว MicroStrategy หรือ Strategy เนี่ยที่ชื่อใหม่นะครับเขาเน้น กลยุทธ์ของเขาคือเน้นซื้อแล้วก็ถือนะครับตัวของ Bitcoin จำนวนมหาศาลก็อย่างที่คุณกีตาร์พูดจริงๆแล้วบริษัทที่ซื้อถือ Bitcoin เนี่ย นอกจากบริษัทนี้ก็มีบริษัทที่ที่ที่ ใกล้เคียงนะอย่างเช่นบริษัทชื่อว่า Marathon Digital นะครับไม่แน่ใจคุณกีตาร์เคยได้ยินไหมแต่ว่าตัวนี้กลยุทธ์เขาคล้ายๆกับ MicroStrategy แล้วก็แต่ว่า เขามีการขุดด้วยนะมีการให้ยืมด้วย เทสลาถ้าจำได้ Tesla เนี่ยก็เคย มีประกาศนะเมื่อสักสี่ปีที่แล้วนะครับว่าเขาก็มีการเอาเงินในบัญชีไปซื้อ บี ที ซี นะครับหรืออย่าง Meta Planet นะครับก็เป็นฝั่งเอเชียนะก็ทำธุรกิจคล้ายๆกับตัว strategy แต่ว่าแน่นอนตัวหลักของโลกเนี่ยก็คือตัว strategy นะครับทีนี้ประเด็นที่ผมว่ามัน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 เมื่อเทียบกับ traditional world แล้วเนี่ยตัว strategy เองเนี่ยมีความแตกต่างก็คือคือผมจะเทียบกับบริษัทที่ทำธุรกิจเหมืองทองนะเพราะว่าเรามักจะมองว่าเออ Bitcoin เนี่ยมันคือ ทองคำดิจิตอลใช่ไหมครับมีคนมองแบบนั้นเยอะแต่พอเราไปเทียบกับบริษัทที่ทำเหมืองทองเนี่ยจะพบว่าเขาจะมีการไปขุดเหมืองจริงๆเนอะ ไปขุดเหมืองเนอะแล้วก็มีมองเรื่องของต้นทุนทองคำว่าต้นทุนเท่าไหร่ราคาทองคำเท่าไหร่มันมีโอกาสเขาไม่อาจเทียบอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างปีนี้ ต้นทุนการขุดทองคำเนี่ยโดยปกติเนี่ยครับอยู่ประมาณสักพันกว่าเหรียญนะพันกว่าเหรียญบวกลบผมเคยจำได้ตอนที่ทองลงเยอะๆตอนนั้นเนี่ยผมไปศึกษามากเลยว่าเอ๊ะไอ้ต้นทุนขุดเหมืองของแต่ละที่เนี่ยเหมืองทั่วโลกเนี่ยแต่ละที่มันก็มีต้นทุนที่ต่างกันนะก็จำได้ว่าไอ้ต้นทุนขุดเหมืองเนี่ยมันน่าจะเป็น downside และเป็น downside limit ของตัวของราคาทองคำนั่นแหละมันมีช่วงหนึ่งนะคุณยีด้าทำได้เมื่อหลายปีก่อนเลยทองคำลงไปแถวนั้นนะครับ เป็นหลักพันเหรียญเนี่ยคือต้นทุนเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเรามองภาพปีนี้ว่าราคาเฉลี่ยของทองคำเนี่ยตอนนี้มัน สี่พัน กว่าแต่ถ้าเราเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันอาจจะอยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าๆแล้วเราคิดง่ายๆนะว่าต้นทุนขุดเหมืองมันพันหนึ่งราคาทองคำเฉลี่ย สามพัน แปลว่าจริงๆมีโอกาสนะที่ภาพปีหน้าเนี่ยบริษัทที่เขาขุดเหมืองทองเนี่ยน่าจะมีกำไร เนอะและถ้าเทรนด์ทิศทางทองคำยังอยู่ในแบบนี้เนี่ยไอตัวบริษัทที่ขุดเหมืองทองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ outperform ตัวของทองคำได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่อยากอยากจะแชร์ในฐานะที่ผมเองก็ดูแลทีม investment strategy ด้วยประกอบกับทางทีม trading product นะครับซึ่ง ต้องบอกว่า อันเนี้ยถ้ากลับมาเทียบกับตัว Bitcoin เนี่ยตัวของ strategy เองเนี่ยถามว่า strategy เนี่ยเขามีไอ้เครื่องขุด Bitcoin ไหม เขาไม่มีนะเขาไม่ได้ทำเหมือนถ้าบริษัทเหมืองทองเนี่ยเขาไปขุดนี่คือเขาทำธุรกิจจริงๆเนี่ยแต่คือ strategy สิ่งที่เขาทำคืออะไรเขาเขาซื้อและถือ
ค่ะ
Bitcoin เลยนะครับเพื่อใช้เป็นสินทรัพย์สำรองอะนะครับแล้วก็มองว่าคนที่มาลงทุนในหุ้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกนะว่าสมมุติถ้าคนอยู่ในภาคตลาดทุนเนี่ยสามารถซื้อ strategy ได้นะ อ่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยซื้อได้นะอ่าอันนี้อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทั้งนั้นจริงมันข้างหลังมันคือ Bitcoin เลยนะครับซึ่ง อันเนี้ย Strategy เองเขาไม่ใช่บริษัทขุดนะครับอันนี้มันผมว่ามันเป็นความต่างนะเมื่อเทียบกับตัวที่เป็น บริษัทที่ทำธุรกิจเหมือนเหมืองทองเพราะจริงๆเขาอาจจะแต่ว่าจริงๆตอนนี้มันก็มีข่าวนะที่เขาพูดกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วจะมีการถอดบริษัทนี้ออกจาก index หรือเปล่าเพราะว่า index สำคัญต่างๆเพราะว่าเขาก็มองว่าเอ๊ะอันนี้มันมันเหมือนมันมันไม่ใช่ธุรกิจอ่ะมันเป็นการไปซื้อลงทุนมันมันมีความเสี่ยงสูงอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดมันมีการถอดออกไปจริงอันนี้มันอาจจะทำให้ fund flow อะไรต่างๆที่อยู่ใน Bitcoin เนี่ยอาจจะหายไปได้นี่ก็เป็นความเสี่ยงนะครับผมต้องบอกอย่างนั้นบอกบอกในมิตินั้นก่อนแต่พอพอกลับมาที่ตัวนี้โดยตรงเนี่ย ก็ต้องย้ำว่า พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปดูราคาหุ้นที่ผ่านมาครับคุณกีตาร์ก็จะพบว่าไอ้ตัวของ strategy เนี่ยมันผันผวนสูงกว่าตัว Bitcoin สินะครับมันเหวี่ยงอีกเวลา Bitcoin ตัวนี้ก็เหวี่ยงไม่แพ้กันเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในเชิงของคนที่เข้าไปลงทุนตัวนี้ส่วนตัวนะผมไม่ได้แนะนำเขาเรียกว่าอะไรให้ซื้อหรือขายตัวใดตัวหนึ่งนะตอนนี้แต่เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเทียบกันระหว่างถ้าจะเลือกจะลงทุนใน Bitcoin กับเลือก strategy เนี่ยเป็นผมผมเลือก Bitcoin ไปเลยมันมันตรงๆไปเลยดีกว่าไม่ต้องมาแบบมีมีคนมารับอีกทีหนึ่งนะครับผมมองว่าอันนี้มันอาจจะถ้าดูจาก price performance อะไรที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่สูงกว่าด้วยนะครับ
ค่ะ แต่คือด้วยความที่มีความเสี่ยงซ่อนอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็อย่างที่ดรเอิร์ธบอกนะคะ เกิดมีประเด็นเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ แล้วเกิดมีประเด็นเรื่องของการถูกถอดออกจาก Index นะคะ เม็ดเงินที่เป็นเม็ดเงินสถาบันก็อาจจะต้องไหลออกเห็นตัวของทาง เจ พี Morgan บอกว่าอาจจะเกิดขึ้นได้เป็นหลักหมื่นล้านนะคะ ซึ่งมันมีเอ่อ negative impact แน่นอน แต่ขณะเดียวกันเราก็เห็นอยู่นะคะว่าเม็ดเงิน อี ที เอฟ ก็ยังเข้ามา รัฐเองก็ยังสนับสนุนในการถือ ดังนั้นมันดูมีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบนะคะ
ใช่
น่าจะต้องมีการเอ่อลงทุนนะคะ ตอนนี้แนวคิดที่จะเหมาะสมในการวางแผนการลงทุนในส่วนของ Bitcoin เนี่ยนะคะ ควรจะจัดสรรยังไง เราควรที่จะวางแผนยังไงคะ ท่ามกลางความเสี่ยงที่มันก็อาจจะมี แต่ว่าเราก็เห็นโอกาสของเขาในการเติบโตในอนาคตค่ะ ดร
ได้ครับอาจจะให้ดูในหน้าที่สามสิบนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมอาจจะไปตรงนี้เร็วๆสั้นๆเพราะว่าเนี่ยผมว่านี้ทุกท่านน่าจะพอรู้แหละว่าคือเทรนด์ที่ทางอย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกแหละเพราะว่าถ้าเราเห็นภาพธีมเรื่องของสภาพคล่องทั่วโลกยังมีอยู่เรายังเห็นภาพ Central Bank ต่างๆเนี่ย เอ่อ อี ซี บี เนี่ยลดดอกเบี้ยไปก่อนในตอนนี้น่าจะไม่ลดละนะครับคือเฟดเนี่ยลดมาละสองครั้งใช่ไหมจริงๆยังมี บี โอ อี Bank of England เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยต่อได้เพราะดอกเบี้ยเขาถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ยังมี room ที่ยังลดได้อยู่นะครับเอ่อ Central Bank ของจีนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะสวนทางเนอะแต่ผมว่าจริงๆญี่ปุ่นเขาภาพภาพมันเป็นภาพที่สะท้อนว่าเศรษฐกิจเขาฟื้นจากภาวะเงินฝืดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในภาพรวมทั่วโลก
ค่ะ
Central Bank หลักๆเองเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่มีการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเรามองในวงกลมเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้สินทรัพย์ต่างๆก็จะหมุนกันขึ้นนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้มันก็จะมาที่ทางพวกสินทรัพย์ดิจิทัลทีนี้ในสไลด์ถัดไปเนี่ยถ้าเรามองเรื่องของวัฏจักรนะครับเรามาเจาะที่เฉพาะส่วนที่เป็นคริปโตจริงๆเนี่ยจะพบว่า เฟสที่หนึ่งเนี่ย Bitcoin มา เฟสที่สอง Ethereum มา เฟสที่สามเป็น large cap เฟสเฟสที่สี่ altcoin altcoin คือเหรียญอื่นๆนะก็คือขึ้นหมดเลย คือเราเราประเมินนะว่าจริงๆ ตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงเฟสที่สาม นะครับว่าจริงๆ ส่วนของที่เป็น large cap เองเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะ มีเงินไหลเข้ามาได้ในช่วงนี้นะครับไม่ใช่แต่เฉพาะ Bitcoin นะที่คุณนิต้าทีนี้ถ้าเรามองในเชิงของตัว cycle บ้างนะครับในหน้าถัดไปนะครับ คืออันนี้มันมีเป็นเป็นความเสี่ยงอันหนึ่งว่า คือมันมีโอกาสที่ในเชิงของ Cycle Top รอบนี้เนี่ยของ Bitcoin เนี่ยอาจจะผ่านไปแล้วนะครับคือปกติเนี่ยมันจะมีวัฏจักร สี่ ปีนะครับของตัวเหรียญซึ่ง ถ้าเรามองภาพเนี่ย จุดสูงสุดของรอบที่แล้วนะครับเมื่อพฤศจิกาปี สองสิบเอ็ด เนี่ยถึงปัจจุบันก็พบว่า สี่ ปีพอดี แปลว่ารอบนี้เป็นไปได้ว่าราคาเนี่ยอาจผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับแล้วก็ข้อมูลในอดีตยังยังชี้ด้วยว่าอันนี้จากที่ทีมเขาทำข้อมูลมาให้ผมดูนะว่าไอ้จุดสูงสุดแต่ละรอบเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ สามสิบห้า นับจาก cycle low นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยเดือนที่ สามสิบห้าเนี่ยก็ผ่านไปแล้วเหมือนกัน แปลว่าจริงๆแล้วในภาพใหญ่ณตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่ตลาดเองเนี่ยอาจจะเข้าสู่ช่วงใกล้ๆช่วงช่วงท้ายของรอบขาขึ้นได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ถ้ามองในเชิงของ cycle มันก็มีสัญญาณเตือนแบบนั้นมานะครับในสไลด์ถัดไปก็จะพบว่า Bitcoin ตอนนี้ มันมีการหลุดเส้น นะครับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ week นะครับแล้วก็หลุดไอแนวรับสำคัญที่หนึ่ง หนึ่งแสนเหรียญไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นจุดที่ แน่นอนแหละถ้าใครดูเทคนิคนะคุณกีตาร์เราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้พอเวลามันหลุดมาแบบนี้มันแปลว่าทรงมันเสียถ้าเรียกก็คือทรงเสียพอทรงเสียเนี่ยก็ต้องมาวัดว่าเอ๊ะหลังจากนี้เขาจะเป็นภาพของการ sideway ไปก่อนสะสมพลังคือคือหลุดภาพขาขึ้นมันหลุดมาละนะแต่เขาอาจจะต้องมีการสะสมพลังนะครับในกรอบ sideway ไปอีกสักพักหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยสะสมแล้วจะขึ้นต่อไหมคือยาวๆเนี่ยทางทางพวกเราทางทีมเราเองเนี่ยเราก็ยังมองว่า Bitcoin สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะมีติดพอร์ตไว้ได้นะ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อ balance พอร์ต ช่วยให้พอร์ต stable แล้วก็สร้างผลตอบแทนในในระยะยาวแต่ว่าในช่วงนี้เราคิดว่ามันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับในช่วงภาพของปีหน้าในปีหน้าในภาพของตัว Bitcoin นะครับ อาจจะเป็นที่ประเมินอาจจะเป็นช่วงไตรมาสสองเป็นต้นไปนะอาจจะเจอภาพของการผันผวนสูงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ อยากให้ดูในหน้าที่ สามสิบห้า สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสัญญาณที่เรามอนิเตอร์อยู่เขาเรียกว่า on on chain นะธุรกรรมที่เป็น on chain หรือว่าธุรกรรมระหว่าง บล็อกเชนนะครับไอตัว on chain analysis เนี่ยมันมันส่งสัญญาณว่าตอนนี้ long term holders หรือว่า เรียกว่าคนที่ถือระยะยาวเนี่ย ตอนนี้กำลังขายทำกำไร นะเพราะเราเห็นภาพของไอตัวธุรกรรมระหว่างบล็อกเชนที่เกิดขึ้นตอนนี้มันมีทิศทางที่เราดูจากลูกศรที่ชี้ลงเห็นว่ามันมันมีเทรนด์ที่ลดลงนะครับซึ่งอันนี้มันก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ Bitcoin ช่วงนี้มันถูกกดดันลงมาพอสมควรเราเห็นว่าราคามันลงมาก่อนนั้นๆแล้วก็แน่นอนพอลงถึงจุดมันก็จะมีแรง bounce กลับขึ้นมานะครับ เพราะนั้นจริงๆตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเราไม่ได้แบบ positive มากนักกับ outlook ในภาพปีหน้าทั้งปีนะของของตัว Bitcoin แต่ว่าสั้นๆเนี้ยโมเมนตัมในช่วง หนึ่ง สอง สาม เดือนนี้ยังมีโอกาสที่ตัวของ Bitcoin หรือว่าตัวของภาพรวมในสินทรัพย์ดิจิทัลเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่อยู่ในโมเมนตัมของการที่ฟื้นตัวนะครับแล้วก็สภาพคล่องเนี่ยยังมีอยู่จริงๆเดือนธันวาเนี่ยก็เพิ่งจะยุติ คิว ที เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคิดว่าคือถ้าให้ทำนายก็คิดว่าตอนนี้ปาร์ตี้ก็ยังยังมีโอกาสไปต่อได้อีกพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ ถ้า bull run ยังไปต่อนะคะ ปาร์ตี้ยังไปต่อด้วยสภาพคล่องที่ยังมีดอกเบี้ยที่ยังเป็นขาลงนะคะ ถ้าจะลงทุนนะคะ มีส่วนร่วมใน Bitcoin แล้วก็ตลาด Cryptocurrency นะคะ จริงๆแล้วถ้าเราใช้หลักการของ traditional asset นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการปกป้องความเสี่ยงด้วย แต่ว่าก็ไม่อยากพลาดโอกาสในการเติบโตแล้วก็ได้ผลตอบแทนนะคะ สัดส่วนที่ควรมีมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราควรจะจัดการพอร์ตยังไงให้มีไว้ในระดับที่เหมาะสมนะคะ เพิ่มผลตอบแทนได้ไม่เสี่ยงเกินไปค่ะ ดร.ค่ะ
ได้ครับก็อย่างอย่างที่เรียนเลยนะผมว่าจริงๆประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็เพียงพอนะคือไม่ต้องไม่ต้องเยอะกว่านั้นเว้นเว้นแต่ว่าเราจะมีความเชี่ยวชาญและเราเอ่อมีสามารถที่จะจับจังหวะการลงทุนได้ด้วยนะครับคือถ้าสมมุติว่าลงทุนเพื่อ
ค่ะ
balance พอร์ตเนี่ยคิดว่า หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอคือไม่ต้องเยอะมากแต่เพียงแต่ว่าให้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมโชว์ภาพในหน้าแรกว่าแต่ละสินทรัพย์มันมีเอ่อ timing ของเขาเนอะว่าบางสินทรัพย์มันก็กลับหมุนขึ้นมาเอ่อบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีทีนี้ผมอยากแตะสรุปตอนท้ายนิดนึงในเชิงของตัวความเสี่ยงครับคุณกีตาร์ช่วยดูในหน้าสไลด์ที่สี่สิบเนอะอันนี้เป็นความเสี่ยงหลักนะครับของสินทรัพย์ดิจิทัลแน่นอนข้อที่หนึ่งความผันผวนสูงนะครับข้อที่สองมันมีความเสี่ยงในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่ได้มีความรู้ลึกๆเนี่ยผมว่ากลุ่ม
ค่ะ
ของเหรียญจำได้ไหมครับ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่เป็น Big Cap โอเคกลุ่มที่เป็น Stable Coin ที่เป็นเหรียญหลัก ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี โอเค Digital Token นะ Token Investment Token เนี่ยที่ได้รับการยอมรับจากสำนักงานกลตในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่ผ่านอนุมัติมาตรงนั้นน่ะก็ผมว่าอย่างน้อยก็สกรีนมาละรอบหนึ่งนะครับแต่เหรียญที่เป็น small cap เนี่ยนะครับหรือเหรียญมีมต่างๆเนี่ยพวกนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงอันนี้มันก็จะมีความเสี่ยงที่มากกว่านะครับหลังจากนั้นก็จะมีข้อสามมันมีความเสี่ยงด้านโครงสร้างเนอะผมว่าจริงๆอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงในเชิงระบบนะครับข้อที่สี่ก็คือความเสี่ยงของผู้ให้บริการด้วยเวลาเราจะไป ซื้อขายเหรียญคริปโตอ่ะคุณกีตาร์นะหรือว่าไปซื้อขายตัวโทเค็นดิจิทัลต่างๆเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องไปดูนะว่า คือในไทยเนี่ยมันจะมี license หลักๆก็โบรกเกอร์เป็นนายหน้านะครับซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลกับ license ที่เป็น exchange เป็นตลาดเลยนะครับเหมือนตลาดหลักทรัพย์แบบนั้นนะมีเหรียญมา list นะครับต้องไปดูว่า ผู้ให้บริการแต่ละรายเนี่ยได้รับการเจ้าไหนที่ได้รับการยอมรับนะได้รับการอนุญาตนะจากสำนักงานกลตของไทยหรือเปล่าเพราะมันก็จะมีการกำกับดูแลที่ถูกต้องนะครับหรือจริงๆถ้าผู้ให้บริการที่มีสถาบันการเงินนะหรือมีธนาคารเป็น บริษัทแม่นะครับเป็นมี back อยู่หรือเป็นบริษัทในเครือผมว่าอันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มลดความเสี่ยงนะของผู้ให้บริการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลตรงนั้นเพราะว่าจริงๆอย่างที่ภาพแรกจำได้ไหมครับ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็เคยมีปัญหา ล้มละลายมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่านอกจากความเสี่ยงของตัว เหรียญแล้วเนี่ยเราต้องมองในเชิงความเสี่ยงของผู้ให้บริการตรงนี้ด้วยนะซึ่งจริงๆอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เพิ่ม ขึ้นมามากกว่าการลงทุนใน traditional world เพราะว่า traditional เนี่ยถูกกำกับโดยซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับถูกกำกับโดยสำนักงานกลตมันก็เหมือนกับพูดง่ายๆว่าก็จะมีความเข้มข้นในการตรวจสอบมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่อยากจะจะฝากไว้นะครับส่วนข้อมูลนะครับอยากจะให้เข้าไปดูในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะสองหน้านี้นะเราก็มีข้อมูลนะครับที่ เรื่องของเว็บไซต์นะครับของทาง InnovestX นะครับก็เข้าไปดูข้อมูลได้นะครับใน Cafe Invest นะครับก็มีข้อมูลที่สามารถทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าไปศึกษาอะไรต่างๆเพิ่มเติมในนั้นได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะ ความเสี่ยงอื่นๆ จะเป็นเรื่องของความผันผวน เรื่องของเทคโนโลยีนะคะ หรือว่ากระทั่งเรื่องของโครงสร้างของเหรียญ อันนั้นดูเหมือนว่าเราจะค่อนข้างควบคุมได้ลำบากนะคะ ต้องใช้วิธีศึกษา แล้วก็ใช้วิธีวางเงินบริหารจัดการ แต่ว่าความเสี่ยงสุดท้ายที่ดรพูดถึงนะคะ เรื่องของ exchange risk หรือว่าการไปดูตัวแพลตฟอร์มที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ย อันนี้ตัวนี้เนี่ยเราน่าจะควบคุมได้ที่สุดนะคะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์เลือกจากส่วนที่ได้รับรองแล้วจากทางกลต.แล้วก็ได้มีการคัดสรรมาเพื่อที่ให้กับนักลงทุนชาวไทยถูกไหมคะ ดร.คะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ผมว่าอันนี้ผมว่าสำคัญเลยสำคัญเลยเพราะว่าอันนี้เรามีสิทธิ์เลือกอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เราปิดได้ก่อนความเสี่ยงแรกเลยนะครับหรืออาจจะลดอาจจะไม่ถึงขั้นปิดแต่ก็ลดความเสี่ยงมาไปได้เยอะเลยนะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ